สวัสดีค่ะ วันนี้นุชมาชวนเพื่อนๆทำบราวนี่จากถั่วแดงนะคะ ทำไมต้องเป็นถั่วแดงบางคนอาจจะสงสัย เพราะว่า ถั่วแดงเนี่ยจะ มีโปรตีนสูงแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ เราไม่อยากกินแป้งเยอะอย่างเงี้ย แต่ว่าเรา อยากจะทานหวานอะไรอย่างเงี้ย เราใช้ถั่วแดงมาทำบราวนี่แทนก็ได้นะคะ เป็นของว่างกินกับกาแฟได้อร่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่านะคะ ส่วนผสมที่เราจะทำบราวนี่นะคะ ก็แน่นอนเราจะต้องใช้ถั่วแดงนะคะ ถั่วแดงนี่เราจะใช้เราจะไปแช่น้ำหนึ่งคืนก่อนละนะคะ แล้วก็ต้มให้สุก ถ้าใครที่ไม่อยากจะต้มเองก็ ซื้อมาในเป็นกระป๋องก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่เขาจะเค็มกว่านะคะ แล้วก็มีไข่ มีผงฟู มีเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็น้ำมันรำข้าว เราจะใส่ผงโกโก้เพื่อ เพื่อให้เพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็ใช้แป้งข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาเพื่อความหอมนะคะ แล้วก็ใครจะแต่งหน้าด้วยถั่วต่างๆที่ตามชอบก็ได้นะคะ สิ่งที่เราจะเตรียมคือเราจะต้องเตรียมถาดประมาณนี้นะคะ ของนุชใช้ ถาดที่ ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วถ้าใครมีใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้ก็มันจะต่างกันที่ความสูงของบราวนี่นะคะ เราก็จะปั่นถั่วแดงที่เราต้มไว้นะคะโอ้ย แล้วก็ ตอกไข่ลงไปนะคะ น้ำมันรำข้าว แป้งเนี่ย แป้งข้าวโอ๊ตเนี่ยเราไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบหรือไม่มี เราไม่ไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่มันจะทำให้เรามีความรู้สึก กลมกล่อมเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ ส่วนผสมทุกอย่างลงไปปั่นได้เลย กลิ่นวานิลานะคะ เราปั่นให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทลงในถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ เมื่อกี้ลืมบอกว่าต้องใส่น้ำตาล หรือ อะไรเพิ่มความหวานนุชใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ
ที่หนึ่งร้อยกรัมนะคะ
หรือถ้าใครจะใส่น้ำผึ้งก็ได้นะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็แต่งหน้านะคะ ถ้าใครชอบถั่ว เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้นะคะ หรืออัลมอนด์ก็ได้ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ โรยไปนะคะ นุชจะใช้ถั่ว นุชเรียกเขาว่าถั่วหัวแตกนะคะ อันนี้ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตถ้าเราใช้ช็อกโกแลตขาว เอ้ย ถ้าเราใช้ช็อกโกแลต ดำ หรือดาร์กช็อกโกแลตเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงๆแล้วช็อกโกแลต ดำเนี่ย จริงๆแล้วช็อกโกแลตเอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะ ดีต่อสุขภาพนะคะ แต่ใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องใส่นะคะ